ฟังพี่นะน้อง ไม่ต้องไปขอร้องในสิ่งที่เขาไม่เต็มใจจะให้ ไม่ต้องไปอธิบายในสิ่งที่เขาไม่เต็มใจจะรับฟัง ไม่ต้องไปยัดเยียดในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากได้ ทุกๆอย่างจะมีค่าถ้ามอบมันให้คนถูกคน คำพูดที่หลุดออกจากปาก ด้วยความโมโหเพียงครั้งเดียว อาจจะติดอยู่ในใจของคนอื่นตลอดชีวิต เพราะว่าบางทีคนพูดไม่จำ แต่คนฟังจะจำทุกๆคำพูด ไม่มีความสำเร็จใดที่หล่นมาจากฟ้า ถ้าคุณอยากได้มันมาต้องแสวงหาและลงมือทำ ทุกๆความพยายามไม่เสมอไปว่าพยายามแล้วจะสำเร็จ แต่ในทุกๆความสำเร็จไม่มีใครได้มาโดยไม่มีความพยายาม ทุกๆความขยันที่ทำงานหาเงิน ไม่ได้การันตีว่าจะร่ำรวยเสมอไป แต่ที่จะการันตีได้อย่างแน่นอนคือความขี้เกียจของคน ไม่เคยทำให้ตนเกิดความร่ำรวย ทุกๆการฝึกฝนตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่แพ้ และทุกๆครั้งที่เรายอมแพ้แน่นอนไม่เคยทำให้เราชนะ ทุกสิ่งล้วนมีหลายด้าน แต่เชื่อเถิดว่าทุกอย่างที่ได้มาย่อมเกิดจากความมานะอดทน เพราะลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน บางครั้งเวลาคุณทำดีคนอื่นอาจจะไม่จดจำ แต่เวลาคุณทำพลาดคนอื่นอาจจะสาธยายขยายความ ดังนั้นเวลาที่ใครพูดถึงคุณในทางที่แย่ก็อย่าเสียใจ เพราะในสายตาของคนที่ไม่ชอบคุณ ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน มันก็ไม่มีค่าอะไร ไม่เดินตามใคร ไม่เลียนแบบใคร ยินดีในสิ่งที่ได้ พอใจกับสิ่งที่มี ทำตัวให้ติดดิน อยู่กินไม่ติดหรู เป็นอยู่แบบธรรมดา แม้ไม่รวยล้นฟ้า ก็ล้ำค่าด้วยความสุข ขอขอบคุณบทความ unknown เผยแพร่ TheBlackMan จาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ